รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชิเงะ ชุนบี ตั้งท่าชกนะมงทงเชลกิชุนบีชิชุนเซฮานะ ชกหนึ่งครั้งนะครับเอี้ยด้วยนะฮานะ อ่าชกตรงลิ้นปี่นะทุน เซต เน็ต ทัด ยึด ต่อไปชกสองครั้งนะครับสองครั้งนะฮานะ สองครั้งอ่าทุน อ่าเซต เน็ต ทัด ต่อไปชกสามครั้งนะครับตามองนะฮานะ ทุน เซต เน็ต ทัด คูมาน ตั้งท่าเตะปัญจกิชุนบีฮานะ เตะ front kick นะครับ เตะ front kick นะ พร้อมฮานะ เยี่ยด้วยครับเยี่ยด้วยทุน เซต เน็ต ทัด เปลี่ยนเท้าชุดนี้ ขาซ้ายนะฮานะ ทุน เซต เน็ต ทัด เปลี่ยนเท้าชุดนี้ ต่อไป side kick นะ side kick นะพร้อม ฮานะ ทุน เซต เน็ต เอียด้วยครับเตะดีแล้วนะเอียด้วยทัด เปลี่ยนเท้านะครับเปลี่ยนเท้าชุดนี้ ฮานะ ทุน เซต เน็ต ทัด เปลี่ยนเท้าชุดนี้ ต่อไปท่าสุดท้ายของท่าเตะแล้วนะของสายขาวนะโทโรชากิ round kick round kick นะ พร้อมฮานะ ดีมากดีมากทุน เซต เน็ต ทัด เปลี่ยนเท้าชุดนี้ เปลี่ยนเท้านะโอเค อ่ะต่อไปขาซ้ายนะครับฮานะ ทุน เซต เน็ต ทัด คูมาน